ทนายความที่ติดตามเรื่องนี้อยู่ดิฉันคิดว่าเรื่องนี้สบายใจได้ถ้าเกิดเขากระโดงมีคนเนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่คนที่ตุยคืออนุทิน ยิ่งสูงยิ่งหนาวพวกเธอเข้าใจใช่ไหม อันนี้ไม่ได้พูดชื่อใครนะ <laughs> มีคนบอกว่าเมื่อไหร่อนุทินจะเริ่มงานสักทีหนึ่งก็ ประมาณ เมื่อประธานสภามีการบรรจุวาระการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ซึ่งเข้าใจว่าประมาณปลายเดือนนี้ถึงจะมันจะต้องมีการแถลงนโยบายต่อสภาเสียก่อนถึงจะไปเริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้ค่ะเจ๊ นะคะทุกคน มีคนพูดพูดเขากระโดงหน่อย กรณีเขากระโดงก็ขึ้นอยู่กับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแล้วก็นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีที่จะต้องแบบนะคะยืนตัวตรงอย่างไรส่วนกรณีของเขากระโดงนั้นปัจจุบันมันสิ้นสุดกระบวนการศาลว่าจะต้องคืนที่ดินให้กับการรถไฟและปัจจุบันเนี่ยบรรดาพวกเจ้าที่เจ้าทางของเขากระโดงก็เลยไปต่อสู้กับการรถไฟโดยการไปฟ้องศาลอีกคำรบหนึ่ง แปลว่าอะไรด็อกเตอร์แปลว่าคดีนี้ก็ต้องพิสูจน์ในกระบวนการชั้นศาลต่อไปแปลว่าฟ้องกันไปฟ้องกันมาแล้วก็ฟ้องกันไปแล้วก็ฟ้องกันมาส่วนกรณีของการรถไฟก็คือไม่ไปบังคับใช้กฎหมายซึ่งกูก็ไม่รู้ว่าการรถไฟจะโดนข้อหาอะไรหรือเปล่าหนึ่งห้าเจ็ดหรือไม่แล้วจะมีใครไปยื่นฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็มีทนายความที่ติดตามเรื่องนี้อยู่ดิฉันคิดว่าเรื่องนี้สบายใจได้ดิฉันมั่นใจว่าถ้าเกิดเขากระโดงหรือว่าเขากระโดหรือว่าอะไรก็ตามแต่ปรากฏว่ามีคนเนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่คนที่ตุยคืออนุทิน ยิ่งสูงยิ่งหนาวพวกเธอเข้าใจใช่ไหม ยิ่งใหญ่ยิ่งต้องระวังพวกเธอเข้าใจใช่ไหมดังนั้นเขากระโดงเขากระโดของกระดุยอะไรก็ตามแต่ต้องขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรมเท่านั้นค่ะ ส่วนการรถไฟใส่เกียร์ว่างไม่ยึดคืนตามคำสั่งศาลการรถไฟไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนก็จะต้องโดนคดีหนึ่งห้าเจ็ดก็ติดคุกแทนไงคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามแต่การรถไฟต้องไปบังคับคดีค่ะส่วนการบังคับคดีนั้นก็จะบังคับคดีวันไหนแบบเวลาใดวันนอเวลาวอก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งค่ะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยการบังคับคดีต้องขึ้นอยู่กับอะไรปรากฏว่าต้องขึ้นอยู่กับการคดีสิ้นสุดทีนี้ปรากฏว่าไอ้พวกแก๊งบรรดาพวกเขากระโดเขาก็ไปฟ้องร้องการรถไฟอีกคำรบหนึ่งนะคะโดยอ้างว่ากรณีที่เขามีโฉนดชนวยนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็เลยฟ้องร้องคือกูก็จำไม่ได้แล้วว่าฟ้องร้องกันไปฟ้องร้องกันมาอย่างไรอย่างไรแบบไหนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีคนตามเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะข้อที่หนึ่งสบายใจได้ว่ามีคนตามเป็นแบบว่าเหมือน ตามเหมือนเป็นคนจองกฐินเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะมีทนายจองกฐินเรื่องนี้อยู่แล้วข้อที่หนึ่ง ส่วนข้อที่สองก็คือว่าเรื่องอันพายเรื่องอันพาย เรื่องอันพายก็มีคนจองกฐินเช่นเดียวกันค่ะ อันพายกับเรื่องเขากระโดเป็นเรื่องแบบเดียวกันเลยค่ะกระทรวงมหาดไทยเกี่ยวข้องกระทรวงคมนาคมเกี่ยวข้องแต่ว่าเรื่องอันพายเนี่ยมันน่าเกลียดกว่าเรื่องเขากระโดด้วยนะคะทำไมล่ะคะเรื่องอันพายไม่มีกฎหมายอะไรในการที่จะมายื้อยุดจุดกระชากทั้งสิ้นเลยค่ะเพราะล่าสุดนั้นเนี่ยนะคะศาลได้พิพากษาแล้วว่าต้องคืนที่ดินอันพายให้กับวัดแต่ปรากฏว่าอีเจ๊ยกกระบังกับลูกทั้งสามก็ยังไม่ได้คืนให้กับวัดจนกระทั่งอีลูกคนเล็กเนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ยังไม่ได้คืนให้กับวัดจากนั้นปุ๊บเนี่ยอธิบดีกรมที่ดินก่อนที่เกษียณราชการก็เลยเขียนเป็นฎีกาไว้ประมาณว่าเมื่อศาลฎีกาบอกให้คืนกับวัดขอให้นะคะทางกรมที่ดินเราเนี่ยได้มีการคืนโฉนดที่ดินนี้ให้กับวัด และก็จะต้องมีการบังคับใช้กฎหมายจนป่านนี้เปลี่ยนอธิบดีกรมที่ดินไปสามคนแล้วเรื่องก็ยังอยู่คาประมาณนี้ดังนั้นหน้าที่นี้ก็จะเป็นหน้าที่ของอนุทินชาญวีค่ะเพราะว่าอะไรเพราะอนุทินชาญวีเป็นนายกรัฐมนตรีและควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอีกคำรบหนึ่ง ไม่ได้เป็นแค่นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีแค่นั้นนะคะแต่เป็นนายแบกไว้ด้วยค่ะเพราะว่าจะต้องแบกคดีไว้หลายคดีทีเดียว อนุทินชาญวีจะต้องแบกคดีไว้หลายคดีไม่ว่าจะเป็นคดีอันพายไม่ว่าจะเป็นคดีเขากระโดไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรอนุทินชาญวีแบกคดีไว้เยอะมากไม่ว่าจะคดีหัวสวไม่ว่าจะคดีอะไรก็ตามแต่อนุทินชาญวีแบกคดีไว้เยอะมากประกาศอนุทินชาญวีแบกคดีไว้เยอะมากและเรื่องนี้จะเป็นบทพิสูจน์การเป็นผู้นำของอนุทินชาญวีว่าจะเห็นแก่พวกพ้องหรือว่าจะเห็นแก่อำนาจวาสนาที่ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีหรือจะเห็นแก่พรรคพวกตัวเองหรือจะเห็นแก่อะไรหรือจะเห็นแก่ตัว ตามนั้น นี่คือเป็นเรื่องของผู้นำ มันไม่ใช่แค่อนุทิน แต่นี่คือผู้นำประเทศ เพราะฉะนั้นคือติดตามกันต่อไปประกาศประกาศติดตามกันต่อไป มีคนบอกว่าเหนื่อยแทนเหมือนกัน <laughs> เธอจะไม่เหนื่อยแทนทำไมขนาดลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเขาเป๊กเสรณีเขายังไม่เหนื่อยเลย เป๊กเสรณีเขายังไม่เหนื่อยเลยยังไม่เหนื่อยเลยขนาดมีเรื่องมีราวขนาดเยอะแยะมากมายยังไม่เหนื่อยเลยเป๊กเสรณีคือลูกชายคนเดียวหัวแก้วหัวยังไม่เหนื่อยเลยพวกเธอเป็นประชาชนโดยทั่วไปจะเหนื่อยทำไม